ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับการที่เรานำเศษอินทรีย์วัตถุยังมีความสดอยู่นะครับเรานำมาทำการหมักเพื่อนำไปใช้กับต้นไม้ครับสูตรนี้นะครับเกิดจากการที่เราไปทำความสะอาดสวนหรือว่าการไดหญ้านะครับขั้นตอนและวิธีการทำนะครับก็จะนำที่เราถางออกไปนะครับนำมากองทำการนำปุ๋ยคอกนะครับมาโรยผสมน้ำหมักจาวปลวกสองร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับจากนั้นเราก็นำมาลดเสร็จแล้วเราก็จะทำจนกว่าที่อินทรีย์วัตถุของเราจะหมดขุดดินนะครับมาทับวัสดุคลุมไว้นะครับเพื่อป้องกันการปลิวนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่หมักมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับตัวปุ๋ยนะครับก็จะย่อยสลายในลักษณะนี้เลยนะครับก็กลับคืนไปให้ต้นไม้ที่เรานำมาปลูกนะครับมันจะเป็นการหมุนเวียนช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยนะครับการหมักปุ๋ยพืชสดแบบกองเทคนิคนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักพืชสดแบบกองครับ ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับคือการที่เรานำเศษอินทรีย์วัตถุยังมีความสดอยู่นะครับเรานำมาทำการหมักเพื่อให้เป็นปุ๋ยเพื่อนำไปใช้กับต้นไม้ครับ สูตรนี้นะครับเกิดจากการที่เราไปทำความสะอาดสวนหรือว่าการไดหญ้านะครับเราจะนำเศษวัสดุเหล่านี้นะครับมากรองแล้วก็ทำการหมักเพื่อให้เป็นปุ๋ยหมักพืชสดครับสำหรับประโยชน์ของปุ๋ยพืชสดนะครับมีคุณสมบัติของปุ๋ยพืชสดก็คือมีไนโตรเจนสูงนะครับช่วยในการเจริญเติบโตของพืชทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้ดีอีกทั้งนะครับการหมักปุ๋ยสูตรนี้นะครับเป็นการช่วยลดขยะหรือว่าเศษวัสดุพวกหญ้าพวกเศษหญ้านะครับที่เป็นวัชพืชนำมาทำการหมักเพื่อให้เกิดประโยชน์อีกทั้งช่วยลดลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับนำวัสดุที่อยู่รอบตัวนำมาให้ทำให้เกิดประโยชน์อีกทั้งปุ๋ยสูตรนี้นะครับยังเป็นประโยชน์ต่อต้นพืชและไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมครับ ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีจอบแล้วก็ปุ๋ยคอกจุลินทรีย์จาวปลวกบัวรดน้ำแล้วก็น้ำครับครับสำหรับน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเราถ้าเราไม่มีน้ำหมักจาวปลวกนะครับเราก็สามารถใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ชนิดอื่นได้เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับเราก็สามารถนำมาหมักได้หรือถ้าเราไม่มีเลยนะครับเราก็นำมากรองเพราะว่าในดินหรือว่าในบริเวณตรงนั้นมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับแต่เราเติมจุลินทรีย์ตัวนี้เพื่อเป็นการขยายแล้วก็ช่วยทำให้ปุ๋ยนั้นเป็นเร็วนะครับสิ่งที่จะต้องมีอันสุดท้ายนะครับก็คือวัสดุสำหรับคลุมกองปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสอบหรือว่าผ้าใบถุงผ้าใบหรือว่าผ้าห่มอะไรก็ได้ครับ ขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราทำการทำความสะอาดหรือว่าถางหญ้าแล้วนะครับ เราก็ก็จะนำที่เราถางออกไปนะครับนำมากองขั้นตอนการทำเราจะทำเป็นชั้นๆนะครับ ไม่ต้องเอาดินออกนะครับเอ่อให้มันมีดินอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าดินก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการย่อยสลาย จากนั้นก็ทำการนำปุ๋ยคอกนะครับมาโรยครับ เสร็จแล้วครับเราทำการผสมน้ำหมักจาวปลวกนะครับ หรือจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ สองร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับ หรือใครจะมีจุลินทรีย์ชนิดอื่น หรือว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็สามารถใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็นำมาลดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำเหมือนกันอีกชั้นนะครับ จนกว่าที่อินทรีย์วัตถุของเราจะหมดนะครับ สำหรับปุ๋ยคอกนะครับ เรามีเยอะเราก็ใส่เยอะครับ เรามีจำนวนน้อยก็ใส่จำนวนน้อยนะครับ ตามปริมาณที่เรามีนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการลด ในวันนี้นะครับเราก็จะทำสามชั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำกระสอบเก่านะครับ มาคลุมเพื่อรักษา ความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับกองปุ๋ยครับ จากนั้นนะครับเราก็ขุดดินนะครับมาทับวัสดุคลุมไว้นะครับ เพื่อป้องกันการปลิวนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราควรที่จะหมั่นไปเปิดดูนะครับ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ โดยการนำน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ผสมกับน้ำไปทำการราดกองปุ๋ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หลังจากหมักไปแล้วหนึ่งเดือนครับ ปุ๋ยที่เราหมักก็ เกิดการย่อยสลาย แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ โดยเราจะมีวิธีการเช็คและก็การสังเกตนะครับ โดยการเช็คความร้อนจากกองปุ๋ย ถ้าปุ๋ยที่เราหมักนะครับยังมีความร้อนอยู่ เราก็ไม่ควรที่จะนำไปใช้ จนกว่าที่กองปุ๋ยนั้นจะมีความเย็น แล้วก็สังเกตว่ามันจะเริ่มมีต้นพืชเมล็ดหญ้าอะไรเริ่มงอกนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ สำหรับวิธีใช้งานนะครับเราก็จะนำไปโรยบริเวณโคนต้นไม้ที่เราต้องการจะใส่นะครับหรือว่าเราจะนำไปผสมกับดินปลูกก็ได้ครับสำหรับอัตราการใช้งานนะครับเราก็ดูว่าต้นพืชของเราต้นใหญ่ต้นเล็กขนาดไหนเราก็ควรที่จะให้นะครับถ้าพืชของเรามีต้นใหญ่นะครับเราก็ควรที่จะให้ในปริมาณที่พอเหมาะหรือพืชผักสวนครัวนะครับเราก็สามารถนำไปโรยบางๆนะครับให้ทั่วบริเวณแปลงผักแล้วก็ดินปลูกนะครับสำหรับดินปลูกนะครับเราก็ใช้ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนะครับหรือว่า ใช้ในอัตราสองต่อหนึ่งก็ได้นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับสามารถใช้กับพืชได้เกือบทุกชนิดนะครับหรือว่าใช้ได้ทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัวนะครับเราก็สามารถใช้ได้ครับปุ๋ยสูตรนี้นะครับสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานนะครับหรือเราจะทำการคุมไว้จนกว่าที่เราจะต้องการจะใช้มันนะครับเราก็สามารถเปิดแล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับหรือว่าเราจะเก็บไว้ใช้งานจนกว่าที่ปุ๋ยตรงนั้นจะหมด นี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ทำการหมักมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราก็จะทำการเปิดดูดูสังเกตได้ว่าปุ๋ยที่เราหมักนะครับก็มีการย่อยสลายเป็นดินเลยนะครับลักษณะของตัวปุ๋ยนะครับก็จะย่อยสลายในลักษณะนี้เลยนะครับสำหรับตัวอย่างการใช้งานนะครับเราจะนำไปใส่ต้นไม้นะครับกองปุ๋ยตรงนี้ก็เกิดจากการทำความสะอาดก่อนที่ผมจะนำต้นไม้มาปลูกนะครับหรือจะปลูกข้าวโพดพอมันย่อยสลายเรานำมาหมักแล้วก็ย่อยสลายเราก็กลับคืนไปให้ต้นไม้ที่เรานำมาปลูกนะครับมันจะเป็นการหมุนเวียนช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยนะครับเราก็จะนำไปใส่นะครับตามโคนต้นไม้นะครับหรือว่าเราจะนำต้นไม้หรือว่าพืชผักนะครับมาปลูกในกองปุ๋ยตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการหมักปุ๋ยพืชสดแบบกองสดนี้นะครับเป็นการช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยอีกทั้งนะครับยังเป็นการช่วยในการกำจัดเศษวัชพืชโดยการที่เราทำความสะอาดสวนหรือว่าทำความสะอาดโคนต้นไม้จากการดายหญ้าหรือว่าถางหญ้าเราสามารถนำเศษหญ้าที่เราทำการถากถางนำมากองแล้วทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับปุ๋ยตัวนี้นะครับจะมีไนโตรเจนสูงช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะครับทำให้พืชหาอาหารได้ดีและมีความแข็งแรงให้ผลผลิตดีครับการหมักปุ๋ยพืชสดแบบกองเทคนิคนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ